ตั้งแต่ที่ ได้เข้ามาเป็นนักล่าฝันในบ้าน AF นะครับก็ รู้สึกเหมือนว่า ความฝันของเรามันเป็นจริงขึ้นมาละ คือแบบ จะไปเป็นศิลปินมันก็ คือมันถ้าผ่านบ้าน AF ไปมันก็ที่รู้ๆกันก็คือ ศิลปินที่ออกไปก็จะเป็นคนที่แบบเก่ง แล้วก็มีทัศนคติมีแนวคิดอะไรที่ดีๆแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้ ก็
เป็นไงบ้าง
พอได้มาอยู่ในบ้านแห่งนี้นะครับก็ มันก็เกิดความตอนแรกก็แบบ ก็เกรงๆอะไรอย่างนี้ก็ คุณครูก็ไม่ค่อยสนิทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ รู้สึกเหมือนว่า ก็ยังเข้าไม่ถูกอะไรอย่างนี้แต่ว่า พออยู่ด้วยกันไปนานๆก็ มันเกิดความผูกพันขึ้นก็ รู้สึก ไม่อยากจากบ้านหลังนี้ไปครับแต่ว่าแบบ มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ อยากจะขอขอบคุณคุณครูทุกๆคนเลยครับที่ คอยสอนคอยชี้แนะคอย ทำโชว์ของไบร์ทคอยมาวันพฤหัสคอยมานั่งคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ คือไปชอบ moment ที่มันแบบ ทุกๆคนมารวมกันอะไรอย่างนี้ครับมันดูแบบเฮฮาสนุกอะไรอย่างนี้ มันคงแบบ ติดอยู่ในใจไว้ไปตลอดอะไรอย่างนี้ก็ อยากจะขอบคุณคุณครูทุกๆคนมากครับที่ทำให้ไบร์ทโตขึ้น ในหลายๆอย่างไม่ว่าทำให้พัฒนาใน การเต้นการแสดงการร้องต่างๆแล้วก็ ทำให้ไบร์ทรู้ว่า ออกไปควรจะต้อง ทำยังไงบ้าง ควรเริ่มจากอะไร ก็ขอบคุณคุณครูทุกคนมากครับ อยากบอกว่าไบร์ท รักแล้วก็คิดถึงคุณครูทุกคนมากแน่นอนออกไป แต่ก็คงจะได้คุยกันใช่ไหมฮะ ก็อย่าลืมไว้นะครับ
ได้คุยกันใช่ไหม
โคตรเด็ด
เหมือนเดิม
อะไรยังไง
ก็อยากบอกเพื่อนๆด้วยว่าแบบ คือมาอยู่ในนี้มันแค่แบบ3 เดือนอย่างเงี้ยมันผ่านไปเร็วมากอ่ะ มันดูเหมือนระยะเวลามันดูเหมือนนานแต่ว่ามันผ่านไปเร็วมากมัน ด้วยมันมีทั้งความสุขหรือว่าทุกข์หรือว่าอะไรต่างๆแต่เราแบบเราผ่านมาด้วยกันเราคอยให้ คำปรึกษาคอยเฮฮาคอย สนุกโอ้โหมัน คืออยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่ ทำให้ไบร์ทได้รู้ว่า มิตรภาพแค่3 เดือนมันก็ ทำให้เราแบบ ซื้อใจกันได้สนิทกันบอกกันได้ทุกๆอย่างก็ อยากให้เราเป็นเพื่อนกันไปตลอด จน แก่เฒ่าเลยนะ <laughs> แล้วก็ ขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนนะครับที่คอยให้กำลังใจไบร์ทคอย ติดตามไบร์ทตั้งแต่รอบภาคใต้จนมาถึงบ้าน AF นี้มันแบบ ระยะเวลามันนานมากครับก็ ขอบคุณ ทุกๆคนมากครับที่ช่วยโหวตให้ไบร์ทมาจนถึงวีคนี้นะฮะ ก็สัญญาว่า เพลงสุดท้ายที่ไบร์ทจะได้ร้องในบ้าน AF เนี่ย จะทำให้ทุกๆคนประทับใจแล้วก็ติดอยู่ในใจแน่นอนครับ รักทุกคน